สวัสดีครับ วันนี้ก็ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ ก็ในเรื่องของ สุนัขพิทบูลแล้วกันนะครับ ก็วันนี้กลับมาดึกนะครับ ไปทำงานกลับมาแล้วก็กลับมาดึกนะครับ แล้วก็ พอดี มาเล่นกับหมานะครับ ดูไบเล่แล้วผมอะ ถ้าไม่อยู่บ้านเนี่ย จะต้องซื้ออะไรกลับมาฝากมัน แล้วมันก็จะรอ นะครับว่า ผมซื้ออะไรมาให้นะครับดูดูดู ดูมันจะรอนะดูดู มันก็จะมานั่งเฝ้าเนี่ยครับนะครับ นะนิสัยของพิทบูนะครับ ก็ คือ คือที่เขาบอกว่าเจ้านายเดียวเนี่ย ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าเอ่อ อืมไม่จริงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ากับคนที่บ้านผมเนี่ยมันรักรักทุกคน แต่ตอนเนี้ย เป็นเวลาประมาณเกือบห้าทุ่มเนาะ ห้าทุ่มแล้วผมก็กลับมา มันก็มานั่งเฝ้ารออยู่นะครับ แล้วผมก็มีของมาฝากมัน นี่ก็คือลูกชิ้นหมาเนาะอ่า นะครับ นี่ก็คือลูกชิ้นหมา นี่นะฮะอ่า แล้วเราก็ยังจะไม่ให้มันกิน แต่มันได้กินละ แต่ผมรู้ว่า ผมรู้ว่า ไอเล่ได้กินละ เฮ้ย ได้ไง หยุด นี่ เดี๋ยวเราจะมาทรมาน หมากันดูว่า ดูว่าพิทบูเนี่ยมันจะมีระเบียบวินัยขนาดไหนในการ รอของกินนะครับ ดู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  เล่ เดี๋ยวทะลุก ดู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 ผมก็ยังจะไม่ให้มันนะ ดูดูแววตาดิดูแววตาดิดูแววตา นี่คือพิทบูนะ นี่คือน้องไบเล่นะครับ คือความซนของเขาเนี่ย คือต้องบอกว่าคนที่อยากเลี้ยงพิทบูนะครับ ถ้าไม่มีเวลาเนาะ ผมแนะนำว่าอย่า อย่าเลี้ยงดีกว่านะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ค่อยเลี้ยงนะ ค่อยเลี้ยง ถ้ามีเวลาค่อยเลี้ยงนะครับ ถ้าไม่มีเวลาเนี่ยอย่า ผมแนะนำว่าอย่านะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นสัตว์ที่ เป็นสัตว์เลี้ยงที่ ชอบออกกำลังกาย เพราะเขาเป็นคนที่เป็นสัตว์ที่ มีพลังงานสูงนะครับ ตัวนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นพลังงานสูงน้ำหนักประมาณ สี่สิบห้าสิบ โลเนี่ย มันไม่ใช่ big size นะ ไม่ใช่ไซส์ใหญ่นะ แต่เป็น ลักษณะประมาณว่าไซส์กำลังดีนะครับ คนที่จะหามาเลี้ยงเนี่ย ไม่ต้องเอาใหญ่ อันนี้ผมบอกส่วนตัวผมดีกว่า ผมว่าใหญ่เนี่ย ถ้าสูงเท่าเอวเราเนี่ย มันเกินไปนะครับ อ่ะดูอย่างไบเล่นี่อ่ะเล่ยืนมา เล่มา มา อย่างไบเล่เนี่ยขนาดประมาณ เลยหัวเข่าขึ้นมาครึ่งน่อง นะครับตรงนี้ ครึ่งน่องเกือบกระเป๋ากางเกง นะครับเวลาเขานั่งเวลาเขายืนเนี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็ ขนาดกระทัดรัดดีกว่า มาตรฐานคือถ้าใหญ่ไปเนี่ย คือถ้าใหญ่ไปเนี่ยผมผมกลัวเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยเอาแรงเขาไม่อยู่นี่ขนาดตัวเท่านี้นะผมยังจะเอาแรงไม่อยู่เลย นะครับแต่ถามว่าดุไหม นะครับปลอกคอ ผมเพิ่งใส่ให้วันนี้นะ อ่ะดูนี่ บาร์โค้ดยังอยู่เลยผมเพิ่งเอามาใส่ให้เพราะว่าเวลาเอาเขาไปวิ่งเนี่ยเขาเขาได้เล่นเนี่ยเขาจะเริงร่าเริงร่าเกิน เกินกว่า หมาทั่วไปเนี่ย นี่ฮะ จับแก้มได้อะไรได้ นะฮะก็ เป็นสุนัขที่ผม ผมว่าถ้าคนได้เลี้ยงแล้วเนี่ยจะจะรักเขานะจะ happy นะครับ แล้วก็ความดุอะครับ ถ้า หนึ่งเต็มสิบนะ ผมให้ สอง สำหรับตัวนี้นะ ผมให้สองนะ ผมให้สองนะครับ ผมให้สอง สำหรับไบเล่นะผมให้สอง ความดุนะ แล้วก็หน้าตาผมให้เก้า ในการแบบว่าใครเข้ามาแล้วเห็นเนี่ยผมให้เก้าเลย เนี่ยดูดู ดูหน้าตาเนี่ยผมให้เก้านะครับดู shape ดู body นะครับ แล้วก็หล่อรูปหล่อกำลังวัยเจริญพันธุ์นะครับตัวนี้ก็ประมาณสิบ สิบห้าเดือน ตัวนี้อายุประมาณสิบห้า สิบหกเดือนนะครับ ยังไม่แก่นะถ้าสุนัขเนี่ยถ้าเต็มวัยเนี่ย ประมาณสองขวบ นะครับ ประมาณสองขวบนะครับ ก็ยังไม่เท่าไหร่นี่ความซน จอมทำลายข้าวของนะครับคือคนที่จะเลี้ยงพิทบูนะ หนึ่งนะทำใจเรื่องรองเท้าแพงๆนะที่ผมเห็นคลิปที่ว่าตีน้องบูลลี่นะครับ คือผมเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ตีผมก็ตีนะเนี่ยดูถ้าเราฝึกเขาดีๆเละ อย่าลูกไม่ได้พ่อยังไม่ให้ ถ้าเราฝึกเขาดีๆเนี่ยเราสามารถคุมเขาอยู่นะครับ แต่ถ้าเราฝึกเขาไม่ดีเนี่ยเราเลี้ยงเขาตามใจ ตามใจมากเนี่ยเราเราจะคุมเขาไม่อยู่นะครับนะจริงไหมลูก จริงไหมอย่าพึ่ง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 ให้เละจริงไหม เล่ดูไหมลูก ดูไหมดูไหมครับอ่าอย่างลูกชายผมเนี่ยหรือกับลูกชายคนเล็กผมเนี่ย อายุขวบหนึ่งเนี่ย อ่าต้องบอกว่าเรื่องราวประทับใจในการเลี้ยงพิทบูนะครับคือลูกชายคนเล็กผมเนี่ยชอบเดินเนาะมันกำลังกำลังเดินได้เนี่ยเดินไปในที่ที่ อ่าสุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ยอย่าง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 เงี้ยอย่างเงี้ยครับอย่างใต้ถุนบ้านผมอย่างเงี้ย เจ้าเล่เนี่ย จะเข้าไปขวางนะไม่ให้เดินนะไม่ให้เข้าไปนะเพราะมันรู้ว่าผมก็ไม่ให้มันเข้าไปนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะสกปรกนะครับ สกปรกแล้วก็เอ่อ พอเจ้าเล่เนี่ย เจ้าตัวเนี้ยเห็นเห็นลูกชายผมนะ นี่เขาอยากกินมากนะนี่ แต่เขาก็ อย่า เนี่ยต้องฝึกความอดทน นะครับดูแววตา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  น่าสงสาร คืออยากกินมากอ่ะ คืออยากกินมากนะครับแล้วก็อ่าต้องบอกว่าอย่างนี้ว่า คนที่อยากเลี้ยงพิทบูนะครับควรจะต้องมีเวลาและมีพื้นที่ใช่ไหมลูก ต้องเอาไปพาไปวิ่งไหม ต้องพาเล่ไปวิ่งไหมครับ วิ่งวันละกี่รอบ วันละกี่รอบครับ นี่ก็ลูกชายนะครับเพิ่งตื่นมา พ่อไม่กลับก็ยังไม่หลับเนาะเดี๋ยวดูดูงงเงี้ย นี่นะฮะเออ แล้วก็ อันนี้ลูก คนโตอีกคนหนึ่ง ก็เลี้ยงมาพร้อมๆกันนะครับอันนี้ก็เป็นคนเล็กอันนั้นคนโตผมนะครับนี่ ก็เอาแต่ใจหน่อยนะครับนี่ ก็ถ้าใครติดตามผมอยู่ก็ จะทราบว่า ไม่มีคุณแม่เนาะ ก็ถ้าใครติดตามไบเล่อยู่ก็ คุณแม่ไบเล่เนี่ยที่เลี้ยงไบเล่มาช่วงแรกๆเนี่ยได้เสียชีวิตนะครับเสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ รวมทั้งแม่ของน้องไฟเตอร์ด้วยนะครับนี่ลูกชายผมคนโตนะครับแล้วก็ น้องไบเล่นะครับคนที่เลี้ยงไบเล่มาแต่เล็กก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็ที่คนที่บอกว่าครอบครัวสุขสันต์นะครับก็ค่อนข้างที่จะไม่สุขสันต์ละสุขสันต์ไหม สุขสันต์ไหมครับ สุขสันต์ไหมลูก สุขสันต์โอ้อารมณ์ไม่ดีล่ะอารมณ์ไม่ดีล่ะโอ้อ่ะอ่ะอ่ะงำงำงำ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราก็จะให้รางวัลเขากับการที่เราไม่อยู่เนาะ อ่ะอ่ะพีเตอร์ให้เลย นี่พอเขาได้แล้วเขาก็จะไปในมุมของเขานะ อ่าไปละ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  เดี๋ยวเราตามไปดูว่ามันไปถึงไหนกันนี่ถ้าพูดถึงเรื่องคุณอยากเป็นเจ้าระบบระเบียบความ อ่า ไม่รก ใครทำรก ใครทำรกลูก เล่ทำรกนี่คือฝีมือไบเล่นะครับนี่ นะครับอ่ะพอเขาได้ขนมแล้วเขาก็จะ มานั่ง อยู่อย่างนี้นี่กิน เขาก็จะไม่มากวนเรานะครับ เขาอันนี้เอาเก็บไว้ลูก
นอน
อ๋อช่างมัน
ยัย
แล้วเขาก็จะไม่มามากวนเรานะครับโอ้ขอโทษแสงมันบังนะครับนี่แล้วก็ พอโตเต็มวัยผมถามว่ามันมันโตเต็มวัยแล้วนะไบเล่เนี่ย ไบเล่โตหรือยังลูก โตยัง โตยังมาคุยกับคนดูหน่อย คุยคนดูหน่อยไม่คุยเว้ย นะครับก็เนี่ย อันนี้ก็คือโซนของเขา โซนที่ผมให้เขาอยู่นะครับ ต้องบอกว่าเพื่อนๆสมาชิกที่ชมอยู่นะครับหรือใครที่ตามไบเล่อยู่ตอนนี้ผมถ่ายเนี่ยเวลาประมาณ ห้าทุ่ม นะครับดึกแล้วนะครับ ก็ พอดีผมไปข้างนอกเขาเข้ามาแล้วก็มาดูไบเล่เนี่ย แล้วมันรอเราอยู่เนี่ยมันก็จะได้ของกิน นี่พอผมไม่อยู่บ้านสามวันนะ เพิ่งกลับมานี่ ได้ของกินนี่เละ ไม่สนใจเรานะครับ เละ เละ เละมา เฮ้ย เละ ถามว่าดุไหมถ้า ในมุมของสัตว์ที่กำลังกินอาหารอยู่นะครับ มันจะ มันจะไม่ให้เรากวนเลยอันเนี้ยอย่างมันกินอยู่เนี่ยเฮ้ย ฮะ อืมมองเราอืมแต่จะไม่มีแง่งมีเงื่องนะฮะ ขอกินหน่อยขอหน่อย ขอหน่อยอืม เนี้ยเราแกล้งมันได้นะครับ เราแกล้งมันได้แล้วผมเนี่ย ไม่ได้ใส่ปลอกคอด้วยซ้ำนะผมเลี้ยงเนี่ย แล้วพื้นที่บ้านผมเนี่ยเนี่ยรอบรั้วขอบชิดนะครับ รอบรั้วขอบชิดแล้วมีรั้วข้างหน้ากั้นไว้นะครับ ก็คือ เอ่อเอาอย่างนี้ดีกว่าว่า ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ safety first คือหมาเนี่ย พันธุกรรมมันเนี่ยอย่างที่ผมเรียนเรียนเรียนเพื่อนเพื่อนสมาชิกไปหลายครั้งแล้วนะครับว่า ต้อง เลือกที่พันธุกรรมมาก่อน อย่างพันธุกรรมเขาเนี่ย เขามาดีตั้งแต่รุ่นปู่เขาไม่ดุ รุ่นพ่อเขาไม่ดุรุ่นย่ารุ่นอาเขาไม่ดุตัวเขามาก็ไม่ดุเพราะเขาไม่เคยดุใครแล้วก็พนักงานที่มาส่งของนะครับไม่ว่าจะเป็นเคอรี่ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะครับที่มาส่งนะ ก็ไม่เคยกัดวิ่งเข้าไปหาเล่นอย่างเดียวแต่ เขาได้ look นะครับ keep look อย่างนี้ดีกว่า keep look ว่าเป็นยากุซ่าแต่ที่จริงเป็น แอปเบล อ่า นี่นี่หมดละเขาชอบมากนะของพวกเนี้ยที่จริงๆอ่ะเนี่ยอย่างอย่างผมบอกว่า ผมเนี่ยไม่เคยซื้อรองเท้าแพงๆมาใส่ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยกันเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยคือมันซื้อไม่ได้ครับ อย่างมันซื้อไม่ได้มันซื้อไม่ได้ดีกว่า มันซื้อไม่ได้เลยรองเท้าแพงๆนะอ่านขออนุญาตเนี่ยอย่างเงี้ยต้องซื้อคู่ละประมาณห้าสิบบาทมาใส่นะสำหรับคุณผู้หญิงนะต้องเข้าใจความความรู้สึกตรงนี้ก่อนว่าที่ผมเห็นข่าวตี ตีน้องบูลลี่ตีหมาพิทบูเนี่ย ที่พอเขากัดรองเท้าแพงๆของคุณเนี่ย คือ เขาจะสอนคุณอย่างหนึ่งว่าคุณต้องรู้จักรักษา ของของคุณเพราะว่าสิ่งที่คุณเอามาเลี้ยงเนี่ย มันไม่ได้รู้หรอกว่ารองเท้าคุณราคาเท่าไหร่ นะ มันไม่ได้เลี้ยงมันไม่ได้รู้หรอกว่ารองเท้าคุณเท่าไหร่แต่มันเป็นสิ่งแปลกใหม่ของ มันถูกไหมลูก ใบเล่กัดรองเท้าหนูไปกี่คู่แล้วครับ
หลายแล้ว
หลายแล้ว โกรธไหมโกรธเล่ไหม โกรธเหรอ แล้วซื้อใหม่ไหม ซื้อใหม่ไหมครับ อ่า แล้วตอนนี้โกรธเล่อยู่ไหม ไม่โกรธนะเห็นไหมครับ แล้วเล่ชอบกัดรองเท้าไหม ทำลายข้าวของไหม แล้วดุไหม ดุไหมเล่ดุไหม ดุกัดเล่กัดดุไหม กัดเหรอ กัดขาหนูเหรอ <laughs> กัดขาหนูเลยเหรอ เหรอเออนี่ลูกชายคนโตผมนะครับนี่น้องไฟเตอร์นะแม่ไปไหนละแม่ไปไหนละ แม่ไปไหนลูก แม่ไปหวัน แม่ไปหวันแล้วใช่ไหมอืม เออแล้วก็มันก็จะไปกินน้ำที่บ่อนะอย่างเจ้าเล่เนี่ย อ่ะเล่ไหม นี่อ่ะเดี๋ยวเราลองล่อมันด้วย สติ๊กเนาะ อ่ะ ผมอาจจะเลี้ยงแบบบ้านๆหน่อยเนาะไม่ได้เลี้ยงแบบ สุขอนามัยนี่อ่ะ เล่ เออรอนั่งลง นั่งลงอ พอพูดรู้ความนะครับเขาไม่ได้โง่นะหมาเนี่ยอ่ะ รอ อย่างอีก อืม รอเฮ้ย รอ ปั๊ม มัม อืม อืมครับก็ รู้ความบ้างนะไม่ได้ถึงกับรู้หมด ใช่ไหมลูก เต้รู้เต้เล่รู้ความไหม เล่รู้ความไหมลูก พี่เล่รู้ความไหม รู้เหรอ พี่เล่ดื้อไหม เบเล่ดื้อไหม นี่นะครับแต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้เนาะจากพิทบูอ่าพูดถึงมุมมองที่คุณจะได้ดีกว่าหนึ่งคุณจะได้สัตว์เลี้ยงที่คีบลุก เหมือนอสุรกายเพราะภาพพิทบูเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้วนะครับภาพพิทบูเนี่ยมันไม่ดีอยู่แล้วคุณจะได้คีบลุกโอ้โหอิ่มขนาดเลย คุณจะได้คีบลุกที่มันเป็นเหมือนอสุรกายเหมือนสัตว์ร้ายเหมือนสัตว์ไม่เป็นมิตรนะครับไว้เฝ้าทรัพย์สินของคุณนะครับแต่ โดยโดยโดยรวมเนี่ยคุณก็ต้องระวังทรัพย์สินของคุณเองด้วยนะครับ อย่างคนหลายคนถามอ่ะคำถามที่ฮิตที่สุดซื้อมาจากไหน ผมซื้อมาจากเพื่อนผมนะครับชื่อเสี่ยแมนเนาะ พี เค พิทบูระยองนะครับตัวนี้ผมซื้อมาในราคา หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตั้งแต่อายุสามเดือนเอามาเลี้ยงนะครับ ก็ผมก็ถามเขาว่าปู่เขาเป็นยังไงพ่อแม่มันเป็นยังไงนะครับนี่ห้าทุ่มกว่ามันจะลงแช่น้ำอยู่เลยนี่ดูดูดู ดูมันเป็นหมาขี้ร้อนนะ มันเป็นหมาขี้ร้อนอะไรลูก อ๋อเดี๋ยวป้าปิดเองมันเป็นหมาขี้ร้อนเนาะ ต้องมีบ่อน้ำอย่างนี้ให้เขานะครับเดี๋ยวเขาจะลงไปแช่ตอนห้าทุ่มนะ โอ้ นี่นะครับก็จะลงไปแช่เขาก็จะฟิน ป้องกันการเอ่อเขาเรียกว่า น้ำเขาก็จะกินของเขานะ คือพยายามหมั่นเปลี่ยน แต่ผมจะเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้งนะ heat stroke นะครับ เขาจะลงไปแช่ของเขาจริงๆมันจะมีระบบน้ำพุนะครับน้ำกรองอย่างเงี้ย แต่ไอตัวปั๊มตัวเนี้ยมันเสียนะครับ ผมก็เพิ่งซื้อมาใหม่วันนี้นะครับ แต่ทีเนี้ยปัญหามันคือ ซื้อมาแล้วผิดไซส์ เนาะใช่ไหมลูก ผิดไซส์ใช้ไม่ได้นะครับก็ ยังไม่ได้ติดตั้งระบบให้เขานะครับพรุ่งนี้ก็จะถ่ายน้ำแล้วก็ติดตั้งระบบนะครับ สะอาดไม่สะอาด อืมตอบยากนะ สะอาดไม่สะอาดตอบยากแต่ถามว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้ ปีกว่าละก็อยู่ในบ่อนี้ตลอด นะครับนี่ดู ดุไหมไม่ดุนะ คีบลุกไหมคีบนะดูบ่า นะครับ สนใจอยากเลี้ยงได้ไหมได้นะครับศึกษาสายพันธุ์ดีๆใครมีคำถามอยากรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์พิทบู ว่าผมควรเลี้ยงดีไหมผมควรหาเลี้ยงยังไงนะครับโทรมาสอบถามได้เลยนะที่ผมนะยินดีให้คำปรึกษานะแล้วก็พูดคุยกันคนที่เลี้ยงพิทบูในกลุ่มคนที่เลี้ยงพิทบูนะครับเบอร์โทรผมก็ศูนย์ แปด สี่ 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 แปด เจ็ด แปด สี่นะครับ ศูนย์ แปด สี่ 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 แปด เจ็ด แปด สี่ก็โทรมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับใครอยากเลี้ยงไม่เลี้ยงยังไงดุจริงไหมสายพันธุ์ยังไงจะไปหายังไงอยากได้อยากเลี้ยงนะครับก็ โทรมาพูดคุยปรึกษากันได้นะครับเกี่ยวกับพิทบูนะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ เดี๋ยววันหน้าจะอัปเดตให้ให้ดูเพราะบางคนเนี่ยติดตามเรากับครอบครัวเราเนาะตั้งแต่ไปเที่ยวน้ำตกไหมลูกนี่ตั้งแต่วันไปเที่ยวน้ำตกนะครับโตเป็นหนุ่มแล้วจะเท่าอกผมแล้วนะครับ คุณแม่ไม่อยู่แล้วแม่เพิ่งเสียไปเมื่อ วันที่เจ็ดมกรานะครับ ก็ป่วยก็ผมก็เลี้ยงลูกมานะ กินไหมลูก ครับก็มีพ่อ ป๊าป๊าอยู่นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็หวังจะว่าจะติดตามครอบครัวเราไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ